ชีวิตของคนอื่นนะอาจจะดูดี ดูมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบจนน่าอิจฉา มีรถแพงๆขับ มีบ้านหรูๆอยู่ เงินทองมีใช้ไม่ขาดมือ แต่จริงๆแล้วในรายละเอียดที่ชีวิตของแต่ละคนมี ก็ล้วนแต่มีปัญหากันทั้งนั้น มากบ้างน้อยบ้าง ก็มีกันทั้งนั้น บางคนดีครบทุกอย่าง แต่ไม่เคยมีเวลาให้กับตัวเอง เอาเข้าจริงๆนะ ก็ไม่มีชีวิตใครที่น่าอิจฉาเลย คนร้อยคนมีทุกร้อยแบบ ต่างคนต่างมีสิ่งที่ไม่ชอบใจด้วยกันทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นไม่ต้องอิจฉาชีวิตใคร เพราะมุมที่คุณเห็นอาจจะเป็นด้านเดียวที่เราเห็น แต่อาจจะมีอีกหลายด้านที่ไม่สวยงามอย่างที่เราคิด เมื่อเราไปอยู่จุดของเขา เราอาจจะกลับอยากมาอยู่ในจุดของเราก็เป็นไปได้ พอใจภูมิใจและมีความสุขกับสิ่งที่เรามี บางทีรถคันใหม่ บ้านหลังใหญ่ ตัวเลขเงินในบัญชีก็ไม่ได้การันตีความสุขเสมอไปนะ